จังหวัดเชียงใหม่ ทุกท่านคงจะรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวภายในจังหวัดนี้เป็นอย่างดี เพราะมีสถานที่ทางธรรมชาติต่างๆที่งดงาม และนอกจากนั้นยังมีโบราณสถานวัดวาอาราม ให้ได้ไปกราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และหากท่านเดินทางโดยรถยนต์โดยใช้เส้นทางถนนโชตนาเชียงใหม่อำเภอฝาง หรือทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด จากในเมืองเชียงใหม่ ประมาณ สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนจะถึงอำเภอแม่ริม ท่านจะสังเกตเห็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงม้า ตั้งตระหง่าน สอดรับกับวิวเบื้องหลังคือดอยสุเทพปุย ซึ่งพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ด้านหน้าของกองพลทหารราบที่ เจ็ด หรือนามเรียกขานกันว่าทหารเสือพระองค์ดำครับ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงมีพระราชกิจสงครามครั้งสุดท้าย เมื่อพระเจ้าอังวะแผ่อิทธิพลเข้าสู่หัวเมืองแถบลุ่มแม่น้ำสาละวิน กระทั่งเข้ายึดเมืองนาย ซึ่งเป็นเมืองลูกของอาณาจักรล้านนา พระองค์ทรงตระหนักว่าหากปล่อยไว้จะเป็นอันตรายในภายภาคหน้า จึงตัดสินพระทัยกรีธาทัพไปตีเมืองอังวะ โดยยกทัพออกจากพระนครเมื่อวันพฤหัสบดีแรมแปดค่ำเดือนยี่ ปีมะโรง พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อเคลื่อนทัพถึงอำเภอแม่ริม ทรงยั้งทัพเพื่อตรวจสอบสภาพกำลังและความพรั่งพร้อมครั้งสุดท้ายก่อนมุ่งสู่เมืองนาย ณ ทุ่งยั้งทัพ หรือสถานที่ตั้งของกองพลทหารราบที่ เจ็ด ในปัจจุบัน กองทัพภาคที่ สาม โดยกองพลทหารราบที่ เจ็ด ได้ดำเนินการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นสถานที่สำคัญสำหรับเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติไทย พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สร้างขึ้นในลักษณะพระราชอริยบททรงม้าศึก หล่อด้วยโลหะสำริดบรอนซ์ ประดิษฐานบนแท่นฐานแปดเหลี่ยม มีลานอเนกประสงค์สำหรับประกอบพิธีต่างๆ ดำเนินการหล่อปั้นโดยอาจารย์ธวัชชัยศรีสมเพชร ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงใหม่ ด้านในอาคารมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง และด้านนอกรอบแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์มีประติมากรรมที่แสดงเกี่ยวกับพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นับเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยที่ทรงคุณค่า และเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย องค์พระนเรศวรนั้นมีพลังอันศักดิ์สิทธิ์ในด้านความรักและความสามัคคี ว่ากันว่าเมื่อสักการะขอพรก็จะสำเร็จตามผลที่ตั้งใจ เป็นที่นิยมกราบไหว้บูชาของคนไทยทั่วไปครับ ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่เดินทาง อาทิเช่น ห้องน้ำชายหญิง และห้องน้ำผู้พิการ ซึ่งมีอยู่ทั้งสองฝั่งอาคาร สถานที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย เป็นสถานที่สามารถแวะพักผ่อน ก่อนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ในอำเภอแม่ริม แม่แตง เชียงดาว อำเภอฝาง หรือแม้แต่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน จึงขอเชิญชวนให้ทุกท่านแวะเยี่ยมชมและสักการะ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
สวัสดีครับกับผมพันโทสุใจวงศ์ละคร อนุศาสนาจารย์กองพลฐานราบที่เจ็ดครับ ครับวันนี้ ขออนุญาตมาแนะนำสถานที่ภายในกองพลฐานราบที่เจ็ดครับ ภายในกองพลฐานราบที่เจ็ดนั้นนอกจากมีพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องกำลังพล ภายในกองพลฐานราบที่เจ็ดแล้วนะครับก็ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งแห่งครับที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องกำลังพล ของเรานะครับสถานที่แห่งนี้ ก็คือพระพุทธนเรศราปวงประชาบูชิต สำหรับโครงการจัดสร้างพระพุทธนเรศราปวงประชาบูชิตนะครับ เริ่มขึ้นในยุคสมัยของท่านพลตรีบรรณวัฒน์พรหมจันทร์นะครับผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่เจ็ด ได้ดำเนินการจัดสร้างพระพุทธรูปเรียกว่าปางมารวิชัยขนาดหน้าตักกว้าง สิบหก เมตรสูง ยี่สิบแปด เมตรซึ่งเป็นประติมากรรมปูนปั้นมีพระพุทธลักษณะจำลองแบบมาจากพระพุทธนเรศศักดิ์ชัยไพรีพินาศซึ่งพระพุทธนเรศศักดิ์ชัยไพรีพินาศนั้นตามประวัติศาสตร์กล่าวกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงให้จัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาครับปัจจุบันนี้ประดิษฐานอยู่ที่หอมณเฑียรธรรมแห่งวัดบุพารามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ในการจัดสร้างพระพุทธนเรศราปวงประชาบูชิตนะครับได้รับเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสนะครับได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ทอดพระป่ามหากุศลเพื่อสมทบทุนการจัดสร้างเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ครับพร้อมกันนี้ท่านได้ประทานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระพุทธนเรศราปวงประชาบูชิต ซึ่งหมายถึงว่าพระพุทธรูปที่สำเร็จมาจากศิลาและเป็นศูนย์รวมแห่งการเคารพบูชาของพี่น้องกำลังพลกองพลทหารราบที่เจ็ดครับครับในการนี้หน่วยกองพลทหารราบที่เจ็ดเองได้ดำเนินการเตรียมการในการจัดสร้างพระพุทธรูปองค์นี้มีลำดับการเตรียมการดังนี้นะครับ พิธีบวงสรวงและการก่อสร้างครับประกอบพิธีขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ โดยท่านพลตรีบรรณวัฒน์พรหมจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ดในขณะนั้นได้นำกำลังพลประกอบพิธีบวงสรวงพื้นที่ก่อสร้างพระพุทธนเรศราปวงประชาบูชิตขึ้นพิธีวางศิลาฤกษ์ประกอบพิธีขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยท่านพลโทฉลองชัยชัยคำแม่ทัพภาคที่สามในขณะนั้นได้เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับการสร้างพระพุทธนเรศราปวงประชาบูชิตขึ้นณสถานที่แห่งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องกำลังพลกองพลทหารราบที่เจ็ดและรวมถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงแห่งนี้นะครับการก่อสร้างพระพุทธนเรศราปวงประชาบูชิตนั้นนะครับตามพุทธลักษณะที่ท่านสร้างไว้คือหน้าตักกว้าง สิบหก เมตรองค์พระสูง ยี่สิบแปด เมตรนั้นก็มีคตินิยมความเชื่อทางพระพุทธศาสนาครับหน้าตักพระกว้าง สิบหก เมตรนั้นมีคตินิยมความเชื่อเกี่ยวเรื่องภพภูมิครับก็คือเป็นรูปภพภูมิ สิบหก ชั้น ส่วนองค์พระสูง ยี่สิบแปด เมตรนั้นก็มีคติความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าในพุทธศาสนานั้นตรัสรู้ไปแล้ว ยี่สิบแปด พระองค์นะครับส่วนบริเวณพื้นที่ภูมิทัศน์โดยรอบองค์พระนั้นจะจัดสร้างจัดทำขึ้นเป็นลักษณะของการลดหลั่นชั้นลงมาเป็นสี่ชั้นด้วยกันหมายถึงว่าหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนานั้นหลักธรรมที่นำพาสรรพสัตว์หรือว่านำพาบุคคลให้ก้าวสู่ความหลุดพ้นได้ก็คืออริยสัจสี่เพราะฉะนั้นภูมิทัศน์ในการจัดสร้างเบื้องหน้าขององค์พระนั้นก็จะมีลักษณะลดหลั่นกันลงมาเป็นสี่ชั้นครับกล่าวถึงเรื่องอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคครับสำหรับบันไดในการเดินขึ้นไปกราบสักการะองค์พระพุทธนเรศราปวงประชาบูชิตนั้นมีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ขั้นครับซึ่งตามคตินิยมความเชื่อก็เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งหมายถึงสิ่งหนึ่งที่จะนำพาบุคคลให้พ้นทุกข์ดำรงอยู่ได้ด้วยความสุขนั่นก็คือความไม่ประมาทสองก็หมายถึงหลักธรรมที่มีอุปการะคุณต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในการดำรงชีวิตได้ก็คือสติและสัมปชัญญะและเก้านั้นหมายถึง โลกุตตรธรรมเก้าได้แก่มรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่งเพราะฉะนั้นบันไดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ขั้นนั้นก็มีคตินิยมความเชื่อทางพุทธศาสนาดังที่กล่าวมาครับ ครับและโอกาสนี้ผมขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับที่มีโอกาสขึ้นไปท่องเที่ยวผ่านไปทางกองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมนะครับ นอกเหนือจากการไปถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งประดิษฐานอยู่เบื้องหน้ากองพลทหารราบที่เจ็ดแล้วนะครับก็เชิญท่านครับเข้าไปภายในบริเวณด้านหลังของกองพลทหารราบที่เจ็ดเพื่อถวายสักการะองค์พระพุทธนเรศราปวงประชาบูชิตเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีนภาคำดวงดี เป็นมัคคุเทศก์น้อยของกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันนี้หนูจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและสิ่งที่น่าสนใจค่ะ ต่อไปนี้นะคะก็คือเหนือเมฆฟาร์ม โดยเหนือเมฆฟาร์มของเรานะคะ จะเลี้ยงแพะไว้ทั้งหมด สาม สายพันธุ์ ไปดูกันค่ะ พันธุ์ที่หนึ่งนะคะคือพันธุ์ชามี่ และพันธุ์ที่สองก็คือพันธุ์ชาแนน และสามก็คือพันธุ์แบล็คเบงกอลเป็นพันธุ์พระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพค่ะ สำหรับสถานที่ต่อมานะคะ เป็นศาลายอดนักรบนะคะตามมาเลย สำหรับศาลายอดนักรบของเรานะคะ มีห้องเกียรติยศค่ายเมงรายไว้เก็บเกียรติประวัติความเป็นมาของค่ายเมงรายไว้ด้านในค่ะ สำหรับทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นกาแฟดอยปางขอนคอฟฟี่นะคะ ซึ่งกาแฟดอยปางขอนคอฟฟี่นะคะ ได้มาจากโครงการพัฒนาเกษตรที่สูงอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านดอยปางขอนค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะก็คืออนุสาวรีย์ของผู้เสียสละของเหล่าทหารหารนักรบค่ายเมงรายมหาราชนะคะ เป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณนักรบผู้กล้าค่ะ สถานที่สำคัญแห่งนี้นะคะ คือศาลารอยพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ปัจจุบันรอยพระบาทได้ประดิษฐานอยู่ณศาลารอยพระบาทของกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบเจ็ด ในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อเป็นที่เคารพสักการะคู่กับอนุสาวรีย์ผู้เสียสละสืบไปค่ะ และสุดท้ายนี้ หนูอยากเชิญชวนทุกท่านมาสักการะรอยพระบาทและชิมกาแฟปางขอนของกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบเจ็ด ในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายขุนจอมธรรมอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือค่ายรอสิบเจ็ดพันสี่นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวประจำค่ายขุนจอมธรรมกันนะครับ มีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปรับชมกันได้เลยนะครับ เรามาดูสถานที่แรกกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของค่ายขุนจอมธรรมแห่งนี้เลยนะครับ นั่นก็คืออนุสรณ์ผู้เสียสละพตทสองสามสองสี่นะครับ อนุสรณ์แห่งนี้นะครับสร้างขึ้นเพื่อสดุดีวีรกรรมของประชาชนนะครับพลเรือนตำรวจและก็ทหารนะฮะที่เข้าต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับอีกทั้งนะครับที่แห่งนี้นะครับยังได้ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้ทำการเสด็จพระราชดำเนินนะครับเปิดและก็ลงนามพระมหาปรมาภิไธยนะครับเป็นที่ระลึกในสถานที่นี้อีกด้วยนะครับถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆเลยของค่ายขุนจอมธรรมแห่งนี้นะครับมาดูสถานที่ต่อไปนะครับก็คือพิพิธภัณฑ์ผู้เสียสละนะครับเป็นสถานที่ที่ใช้รวบรวมอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับของฝ่ายเรานะครับและก็ฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่เคยต่อสู้กันนะครับและภายในนะครับก็จะมีองค์พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับประดิษฐานไว้ข้างในด้วยนะครับให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมนะครับได้กราบไหว้บูชานั่นเองนะครับถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ถ้าได้มาค่ายขุนจอมธรรมแห่งนี้จะพลาดไม่ได้เลยนั่นเอง สถานที่ต่อไปเป็นศาลาแปดเหลี่ยมที่ประดิษฐานเสด็จพ่อรอห้านะครับ อีกทั้งยังเป็นสวนสุขภาพหรือว่าสวนสาธารณะขนาดย่อมๆนะครับที่ประชาชนชาวอำเภอเชียงคำนะครับใช้ในการออกกำลังกายและก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับพูดได้ว่าเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่สวยงามเลยนะครับจะเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยงามมากเลยนะครับ และมาดูสถานที่สุดท้ายนะครับคือชมรมเลี้ยงควายนั่นเองนะครับก็เป็นชมรมที่ค่ายขุนจอมธรรมนะครับได้ตั้งขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์สัตว์นะครับคู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยนะฮะซึ่งปัจจุบันก็หาชมได้ยากมากแล้วนะครับสำหรับควายนะฮะอีกทั้งภายในชมรมนะครับก็จะมีการจัดสอนการเลี้ยงควายและให้ความรู้เกี่ยวกับควายให้กับผู้ที่สนใจนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของค่ายขุนจอมธรรมนะครับถ้าเกิดว่าใครขับรถผ่านไปผ่านมาที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับก็สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้นะครับมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับภายในหน่วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ